จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกอภิมหาบิ๊กแมตช์ที่เพิ่งจบไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแม้ว่าผลจะออกลงด้วยการเสมอกันไป1-1นะครับแต่ว่ามันมีประเด็นร้อนๆหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรจะต้องนำมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของเนื้อหายังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยกดกระดิ่งกด Subscribe อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับแปะนะครับในการที่จะทำคลิปนะครับมานั่งพูดคุยกันกับเพื่อนๆอย่างนี้เป็นประจำด้วยแล้วกันนะครับก็พอดีไม่สบายก็เลยหายไปหลายวันนะครับก็พอดีก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็เลยกลับมาทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ พูดถึงเรื่องของประเด็นนะครับในเรื่องของการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนแข่งอาร์เซนอลสามารถที่จะขึ้นไปกดดันได้ก่อนนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเกมที่หลายคนบอกว่าน่าเสียดายเบรนท์ฟอร์ดจะยันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชนะไป2-1แต่สำหรับโดยส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าเกมนี้นะครับมันก็เป็นเกมที่เป็นไปตามทรงตามหน้าเสือที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับอาร์เซนอลสามารถที่จะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ในตามเชิงของฟุตบอลซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็มาถึงการแข่งขันในเกมนี้ก็เคยอย่างที่บอกไปนะครับนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลเองถ้าไม่แพ้ก็ยังถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าอย่างน้อยๆที่สุดแต้มมันก็ยังจะเท่าแค่อาร์เซนอลแล้วก็เป็นรองแค่ลูกได้เสียซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับโปรแกรมการแข่งขันนะครับของอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้เบานะครับมีเจอทั้งเชลซีสเปอร์เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เองอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะหนักสำหรับ พวกเขาเหมือนกันขณะเดียวกันลิเวอร์พูลถ้าเอาหลักๆเลยในชั่วโมงนี้นะครับก็เหลือการไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกแดงเดือดในช่วงต้นเมษายนนะครับแล้วก็ยังมีโปรแกรมที่ถูกเลื่อนออกไปในการไปเยือนกูดิสันพาร์คซึ่งนี่คือโปรแกรมพิเศษเฉพาะลิเวอร์พูลอยู่แล้วเป็นเรื่องของดาร์บี้แมตช์นะครับที่อยู่นอกบิ๊กซิกส์นะครับก็เลยทำให้อาจจะเป็นงานหนักสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็มีเกมรองสุดท้ายนะครับในการเล่นกับสเปอร์ที่แอนฟิลด์ซึ่งเป็นเกมที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะล้างแค้นในเกมนี้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามองกันตามโปรแกรมนะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลเองถ้าหากบทบี้กับอาร์เซนอลก็ยังพอที่จะได้ลุ้นในช่วงท้ายๆนะครับและหากลิเวอร์พูลเองต้องการที่จะเป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับพรีเมียร์ลีกก็ควรจะต้องมี ฟอร์มการเล่นที่ สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เล่นได้อย่างที่เมื่อคืนเล่นโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังรับประกันนะครับว่าได้ลุ้นกันยาวๆแล้วก็อีก10นัดสุดท้ายแม้ตอนนี้นะครับเหมือนกับจะต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่กันแต่ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางนะครับการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างเต็มตัว งั้นเรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของเกมของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประเด็นร้อนๆที่ควรจะต้องพูดถึงกันก็คงจะต้องถูกหยิบยกมาพูดกันเป็นอันดับแรกเลยนั่นก็คือเรื่องของการตัดสินใจนะครับในเรื่องของการที่จะเป่าจุดโทษหรือไม่เป่าจุดโทษในจังหวะที่โดกูนะครับไปเตะใส่ทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของความชัดเจนนะครับหลายคนมองว่าโดนบอลก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมว่าคือจริงๆเจตนาโดกูก็คงไม่ได้เจตนาใช่แต่ว่ารูปนะครับที่มันออกมามันค่อนข้างชัดเจนมันไม่ได้เฉี่ยวแต่มานั่งนึกไปนึกมานะครับถ้าโดนจำจังหวะของทางด้าน ที่ โคดี้คักโปนะครับเคยโดนยันเข้าบริเวณนี้นะครับเปิดเสื้อมาเป็นแผลรอยยาวออกมาเลยยังไม่ได้เลยนะครับยังได้แค่เป็นลูกฟาวล์ธรรมดายังไม่ได้ของรางวัลอะไรต่างๆนานาจากผู้ตัดสินด้วยซ้ำแม้กระทั่งใบแดงแต่ มามองในลูกนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วมันก็คือผลการตัดสินของผู้ตัดสินชาวอังกฤษที่มันจะทำให้เราเห็นอยู่เป็นประจำแต่มันก็มีเครื่องหมายคำถามหลายๆคนถามมาว่าแล้วถ้าจังหวะนี้เป็นลิเวอร์พูลไปเตะมีสิทธิ์ไหมก็คงจะต้อง แล้วแต่สถานการณ์นะครับก็เลยมานั่งคิดเล่นๆด้วยเหมือนกันว่าสมมุติว่าลิเวอร์พูลนะครับยังตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่1ประตูเข้าสู่ช่วงวินาทีแบบนี้นะครับแล้วการตัดสินออกมาเป็นลักษณะนี้เลยจะเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะครับว่าลูกนี้เป็นเรื่องของดราม่าแบบสุดขีดแน่นอนแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าผู้ตัดสินจะตัดสินในลักษณะแบบนี้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ด้วยเหมือนกันนี่คือคำถามที่ถูกตั้งเอาไว้ในตอนที่ผมนั่งดูนะครับตอนที่จัดรายการอยู่ที่สยามสปอร์ตก็ มองแล้วเห็น VAR ขึ้นมานี่ก็มีลุ้นในใจนะครับแต่ดูเหมือนว่าผู้ตัดสินจะใช้เวลาในการตัดสินไม่นานเลยนะครับแล้วก็ยืนยันคำตัดสินเดิมของไมเคิลโอลิเวอร์ที่จะไม่เป็นจุดโทษนะครับเรื่องนี้นะครับปีเตอร์วอลตันเองผู้อดีตผู้ตัดสินชาวอังกฤษนะครับให้ทัศนะในเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับทัศนะของปีเตอร์วอลตันบอกว่าลูกนี้ ไมเคิลโอลิเวอร์ทำถูกแล้วนะครับสจวตแอดเบลเองไม่สามารถที่จะหาจุดที่ จะมาขัดแย้งแล้วก็ค้านคำตัดสินของไมเคิลโอลิเวอร์ได้ส่วนในมุมมองของปีเตอร์วอลตันบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นจังหวะ follow through ฟังดีๆนะครับเป็นจังหวะ follow through เป็นการเล่นฟุตบอลแล้วเท้าลากไปนะครับลากไปโดนทางด้านอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์เพราะฉะนั้นในมุมมองของอดีตผู้ตัดสินอังกฤษบอกว่าไม่เป็นจุดโทษก็เอาเป็นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับแต่มันน่าเสียดายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น เรื่องของคำตัดสินตรงนี้นะครับคงเป็นประเด็นร้อนซึ่งสื่อทางฝั่งอังกฤษโดยเฉพาะสื่อของลิเวอร์พูลเล่นประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักเลยเพราะพวกเขาเองมองว่าถ้าลูกนี้จะเป่าให้เป็นจุดโทษมันก็เป่าได้เหมือนกันนะครับมันควรจะต้องมี เหตุผลที่จะไปรองรับหรืออย่างน้อยๆนะครับก็ควรจะต้องให้ทางด้านไมเคิลโอลิเวอร์ไปดูกันอีกสักครั้งหนึ่งด้วยตาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งดีกว่าไหมก่อนที่จะต้องมานั่งให้ผู้ตัดสิน VAR ตัดสินอย่างเดียวตรงนี้นะครับแต่ก็ถือเป็นคำตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดด้วยนะครับใช้เวลาไม่นานแล้วก็มันเป็นเกมที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นเลยมันเป็นประเด็นแน่นอนนะครับเป็นประเด็นทั้งที่จะต้องให้จุดโทษหรือไม่ให้จุดโทษในลูกนี้อย่างไรก็ตามนะครับลูกนี้มันก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ จะต้องมานั่งแย้งหรืออะไรเพียงแต่เจอร์เก้น คล็อปป์นะครับพูดเอาไว้อย่างน่าสนใจในเรื่องนี้เหมือนกันว่าลูกนี้ถ้ามองจากตรงจุดไหนมันก็เป็นลูกฟาวล์นั่นแหละและที่สำคัญคือมันต้องโดนใบเหลืองด้วยซ้ำนี่ก็คือมุมมองของทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของเรานะครับนี่ก็คือประเด็นข้อที่1ที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็เป็นสิ่งที่ร้อนแรงนะครับยาวต่อเนื่องมาถึงเช้านี้เลยนะครับเปิดเช็คข่าวก็จะมีแต่เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการเป่าจุดโทษมีแต่การออกมาถามคำถามกันว่าลูกนี้ควรจะเป็นจุดโทษหรือไม่ก็ถ้าอย่างถ้าเรามองเราก็มองว่ามันก็ให้ได้นะฮะแต่ว่าอย่างนู้นเขามองแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ให้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าผลการแข่งขันยังไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนักนะครับข้อที่2นะครับที่ค่อนข้างประทับใจและเป็นประเด็นที่ควรจะต้องพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นของเฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับโอ้โห บอกตรงๆเลยนะครับว่าในช่วงเวลาที่เขา top peak นะครับกับในเกมการแข่งขันในช่วงหลายๆนัดที่ผ่านมามันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะครับทางด้านเฟอร์จิล ฟานไดเองจะต้องลงเล่นโดยที่ไม่มีคู่ขาอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเล่นกับจาเรลควอนซ่าไอ้หนูดาวรุ่งแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ไอ้หนูดาวรุ่งสามารถที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับแล้วเมื่อคืนเราได้เห็นว่าควอนซ่ามีอาการตื่นตระหนกประหม่าพอสมควรด้วยเหมือนกันนะครับมีลูกผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ยังดีที่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับมันไม่ได้นำมาถึงเรื่องของการเสียประตูแต่ถ้าหันกลับไปมองพี่ใหญ่อย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์โอ้โหบอกเลยนะครับเมื่อคืน ในเรื่องของเกมรับเขามีส่วนอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้ ลิเวอร์พูลนะครับสามารถที่จะจัดการกับแนวรุกของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้การเข้าบอลที่แม่นยำนะครับการอ่านเกมล่วงหน้าว่าบอลจะมาทางไหนนะครับการเข้าปะทะด้วยความแข็งแกร่งและแม่นยำนะครับการยืนพื้นที่นะครับและการตัดสินใจการสั่งการเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรับโอ้โหเมื่อคืนเฟอร์จิล ฟานไดค์ชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลเองต้องรีบจัดการในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์จิล ฟานไดค์เอาไว้ให้เร็วที่สุดเลยนะครับเพราะว่าสัญญาจะหมดพร้อมกับโมซาลาห์นะครับฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแม้ว่าอายุจะค่อนข้างเยอะนะครับในมุมมองของ นักเตะนะครับอายุ30ต้นๆแล้ว32แล้วแต่ สำหรับตำแหน่งกองหลังนะครับอย่าลืมว่า World Class แบบนี้ลิเวอร์พูลยังหาใครมาทดแทนไม่ได้และควรจะต้องเก็บเอาไว้เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันกับการลงสนามมาของแอนดี้โรเบอร์สันเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนเกมเติมเกมนะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนระบบการเล่นในเรื่องของริมเส้นด้านซ้ายได้ค่อนข้างลงตัวด้วยเหมือนกันนะครับอีกอย่างโรจีฟานไดนะครับกับทางแอนดี้โรเบอร์สันนะครับก็เล่นร่วมกันทางฝั่งเนี้ยมานานนมนะครับก็ค่อนข้างเข้าขารู้ใจกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้เลือกจะไม่เจาะมุมนี้สักเท่าไหร่นะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็จะเลือกไปเจาะอีกทางด้านหนึ่งมากกว่าเราก็เกือบจะเสียประตูเหมือนกันอย่างไรก็ดีนะครับเฟอร์จิลฟันไดในนัดนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของลิเวอร์พูลเลยนะครับแล้วก็เป็นความโดดเด่นนะครับของ ฟอร์มการเล่นในหลายๆนัดหลายเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าพอใจแล้วก็การมีเฟอร์จิลฟันไดนะครับยืนเป็นแนวรับในช่วง10นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อคืนที่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกมในครึ่งเวลาหลังของลิเวอร์พูลดูคึกคักนะครับดู มีความกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับมีความกระหายต่างๆนานามาจากบรรยากาศในสนามอย่างแท้จริงเลยนะครับเราจะได้ยินเสียงกระตุ้นจากแฟนบอลนะครับแม้ว่าจะมีการกระตุ้นจากแฟนบอลไม่ว่ายังมีเจอร์เก้น คล็อปป์คอยกระตุ้นแฟนบอลอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้เสียงนะครับมันสามารถที่จะกดดันแล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับผู้เล่นอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะครับเราทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าก่อนแข่งสภาพทีมของลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีมากนักนะครับตัวเลือกในการใช้ลงเล่นเรียกง่ายๆว่าเล่นเท่าที่มีกันของแท้เลยนะครับเราก็ทำให้ หลายๆคนมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูจากทรงดูจากตัวผู้เล่นแล้วน่าจะเหนือกว่าแต่เล่นไปเล่นมายิ่งเล่นไปเล่นมาหายากนะครับที่จะเห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องลงไปกองตั้งรับแล้วก็ไม่สามารถที่จะโต้กลับได้ในครึ่งเวลาหลังนะครับแม้มันอาจจะมีจังหวะหวาดเสียวบ้างแต่ถ้านับจากมาตรฐานการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับเมื่อคืนเสียงเชียร์ของแฟนบอลเหล่าเดอะค็อปทั้งหลายในแอนฟิลด์มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับเป็นเรื่องที่น่าประทับใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟน ทั้งแฟนบอลก็ประทับใจการเล่นของ นักเตะทุกคนด้วยนะครับเนื่องจากมันเชียร์ขึ้นมันกระตุ้นได้เต็มที่ขึ้นมันเสียอย่างเดียวนะครับในเรื่องของผลการแข่งขันเท่านั้นเองนะครับเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมสำหรับการแข่งขันในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่ควรจะต้องพูดถึงนั่นก็คือฟอร์มการเล่นของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับโอ้โหหลายนัดแล้วนะครับแม็กอลิสเตอร์มีส่วนร่วมกับการได้ประตูและการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมติดต่อกันมาหลายนัดแล้วนะครับและการรับหน้าที่ยิงจุดโทษนะครับแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงนี้คงต้องบอกว่าโอ้โหเต็มไปด้วยความนิ่งนะครับแล้วก็สามารถโชว์ความเฉียบขาดแม่นยำนะครับแล้วก็ ดูเหมือนกับว่าไม่สะทกสะท้านกับความกดดันต่างๆเลย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับแม็กอลิสเตอร์ยิ่งได้วาตารุเอนโดนะครับเข้ามาผ่อนแรงในเรื่องของเกมรับด้วยแล้ว มันยิ่งทำให้อิสระเสรีเหนืออื่นใดของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สามารถที่จะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วการเข้าบอลการเข้าแย่งบอลอ่านจังหวะเกมและการ pressing อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับถือเป็นหนึ่งในคนที่วิ่งอย่างเต็มที่แล้วก็ใส่เต็มร้อยทุกเกมเลยนะครับเราสำคัญตรงที่ว่านี่อาจจะเป็นการลุ้นนะครับดวงอาจจะใช้ดวงของแม็กอลิสเตอร์เข้ามาช่วยก็ได้ ดวงในการเล่นเป็นแชมป์โลกนะครับแล้วก็การที่มาเล่นกับทีมและสามารถที่จะคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้เลย เขาเองคงต้องตั้งเป้าในการที่จะกวาดแชมป์รายการสำคัญรายการนี้นะครับหลังจากย้ายออกจากไบรตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลให้ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฟอร์มการเล่นตอนนี้นะครับถือเป็นช่วงหนึ่งที่ถือเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดนับตั้งแต่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเลยทีเดียวเลยนะครับเราก็ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับแล้วก็การอ่านจังหวะการปล่อยบอลต่างๆนานาถือว่าข้อผิดพลาดน้อย เพราะนั้นลิเวอร์พูลเองต้องพยายามที่จะรักษาสภาพนะครับของแม็กอลิสเตอร์ไว้ให้ดีที่สุดในช่วง 10 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนี้ให้ได้นะครับขาดไปนี่มันจะทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่องขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อมีวาตารุเอนโดนะครับจับคู่กับ ทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วถือว่าความสมดุลต่างๆในเกมแดนกลางของลิเวอร์พูลค่อนข้างจะไปได้ดีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าพอใจ อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ขอพูดถึงเล็กน้อยเพียงแต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการเอามาตำหนิกันแต่มันเป็นจังหวะเกมนะครับที่ควรจะต้องไม่พลาดนั่นก็คือการจบสกอร์ของลุยดีอาสในเกมนี้นะครับลุยดีอาสถ้าหากไม่นับเรื่องการจบสกอร์นะครับที่ มันพลาดง่ายเกินไปนะครับหลายแต่จังหวะด้วยซึ่งหลายคนมองว่านั่นอาจจะเป็นประตูแห่งการนำชัยให้กับลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เป็นการเสียของนะครับในการที่ได้โอกาสเหมาะเหม็งๆแบบนี้แต่ถ้าหากเรามาดูเนื้อรวมนะครับของลุยดีอาสในการเล่นเมื่อคืนคงต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ ไม่รู้ว่าปอดแกทำด้วยอะไรนะครับแล้วก็สภาพร่างกายค่อนข้างดีเหลือเกินนะครับเล่นอย่างเต็มที่และสามารถที่จะปั่นป่วนเกมรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดเวลาด้วยนะครับเล่นด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เลยนะครับพยายามจะสร้างสรรค์จังหวะโอกาสต่างๆแล้วก็ มาตกม้าตายในเรื่องของการยิงประตูเท่านั้นนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในเกมนี้แล้วก็ฟอร์มของลุยดีอาสในภาพรวมจริงๆถือว่ายังพอใช้ได้นะครับมันเพียงแต่น่าเสียดายเท่านั้นเองแต่ไม่ได้มาเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและข้อสุดท้ายนะครับตอนนี้เราก็คงจะต้องมองกันว่าลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ทั้ง3แชมป์ที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะต้อง ทำให้เราต้องคิดและพิจารณานั่นคือเราควรจะต้องจัดเรียงความสำคัญนะครับจัดเรียงความสำคัญของฟุตบอลในรายการที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั่นมันส่งผลถึงการจัดตัวผู้เล่นในการลงสนามในแต่ละนัดหลังจากนี้ไปเพราะว่าลิเวอร์พูลเองมีประสบการณ์การลุ้น4แชมป์เมื่อ2ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลังจากนั้นนะครับมาเพื่อฤดูกาลที่แล้ว สภาพร่างกายสิ่งต่างๆที่ตามมาและมีผลกระทบมากมายมันเกิดขึ้นจากการใช้ร่างกายอย่างหนักนะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลเองเสียขบวนไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมเชื่อว่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับเจนคอปเองจำเป็นที่จะต้องจัดการให้เรียบร้อยแต่ถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นจะไม่มีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เต็มที่เลยของนักเตะทุกคนในทีมแต่ เจอร์เก้น คล็อปป์เองยังโชคดีตรงที่ว่าโปรแกรมในช่วงนี้นะครับมันอาจจะมีช่วงพักเบรกทีมชาติเข้ามา รอคอยให้นักเตะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เคอร์ติสโจนอะไรพวกนี้ที่จะกลับมาสู่ทีมได้อีกชุดหนึ่งรวมถึงอาริซงเบเกอร์ ก็ทำให้ อาจจะทำให้สภาพทีมของลิเวอร์พูลมีทางเลือกมีตัวเลือกในการที่จะจัดเกมหรือการเปลี่ยนเกมในช่วงเวลาเตะได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างไรก็ดีนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ลิเวอร์พูลสามารถไปชนะสปาร์ตาปรากมาได้ก่อนแล้วลิเวอร์พูลเองก็สามารถที่จะไปจัดคนนะครับลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดฉบับ เอฟเอคัพได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้หลังจากนั้นนักเตะก็จะพักเบรกทีมชาติไปมันก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะเหมาะสมเหมาะควรนะครับแต่หลังจากนี้กลับมานี่แหละครับจัดเอาอย่างไรสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์ถ้าจะเน้นพรีเมียร์ลีกก็เน้นพรีเมียร์ลีกไปให้เต็มที่เลยนะครับจะเน้นยูโรป้าลีกหรือจะเน้น เอฟเอคัพ ก็จัดส่งจัดระเบียบความสำคัญขึ้นไปเพราะว่าเมื่อการจัดทัพแต่ละเกมที่ลงเล่นนะครับมันส่งผลต่อสภาพร่างกายของนักเตะยิ่งมาถึงในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้นะครับโอกาสที่ กล้ามเนื้อต่างๆความเหนื่อยล้าของร่างกายต่างๆมันอยู่ในช่วงที่สะบักสะบอมมาเกือบตลอดฤดูกาลแล้วนะครับถ้าหากมีการบริหารจัดการในเรื่องนี้ได้ดีนะครับก็น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลจะสามารถที่จะมีลุ้นทั้ง3แชมป์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะครับแม้อาร์เซนอลจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยคะแนนที่เท่ากับลิเวอร์พูลแล้วก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามหลังมาอีกแค่1คะแนนหลังจากนี้ไปนะครับจะเป็นการเหมือนกับว่านับหนึ่งใหม่แต่มันเป็นช่วงโค้ง100 เมตรสุดท้ายแล้วนะครับใครจะพลาดในชั่วโมงนี้ไม่ได้เลยนะครับแม้แต่นัดเดียวเพราะมันส่งผลถึงการขยับอันดับของแต่ละทีมเนี่ยขึ้นมาอย่างชัดเจนในมุมของลิเวอร์พูลนะครับโปรแกรมมันจะกำลังจะมีโปรแกรมช่วงที่ลิเวอร์พูลสามารถที่จะ run break ยาวๆในการที่จะสามารถเก็บแต้มได้นะครับก็จึงถือว่าเจอคู่แข่งไม่หนักขณะเดียวกัน ทั้งแมนเชสเตอร์ ซิตี้ทั้งอาร์เซนอลยังมีช่วงของโปรแกรมที่พวกเขามีสิทธิ์ทำแต้มหลุดมือได้อีกหลายเกมเหมือนกัน ถ้าหากมองในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังได้เปรียบคนอื่นอีกเล็กน้อยนะครับเรื่องของแต้มที่เท่ากันแม้ผลต่างประตูได้เสียเป็นรอง แต่อย่าลืมนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลเองยิงเป็นกอบเป็นกำได้ติดติดกัน เรื่องของ ความห่างเรื่องของ ผลต่างประตูได้เสียอาจจะกลับมาดีขึ้นในไม่ช้านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองจัดการกับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของเขาได้อย่างสวยงาม เมื่อถึงเวลาของลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับลิเวอร์พูลเองยิงได้นะครับนัดละ3ประตู4ประตู ถ้าพวกเขาเดินหน้าใส่กันเต็มที่ เรื่องพวกนี้อาจจะทำให้กลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปอีกสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องไม่ทำให้มันเกิดขึ้น นั่นก็คือการทำแต้มหลุดมือหลังจากนี้นะครับถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะได้หมดเหลืออย่างเดียวที่ต้องมาดูก็คือความผิดพลาดของ คู่แข่งนะครับที่กำลังจะเป็น ไล่บี้นะครับคู่แข่งที่ไล่บี้ในการที่จะมาคว้าแชมป์ด้วยกันมากน้อยแค่ไหน ตรงจุดนี้นะครับเราต้องดูกันในรายสัปดาห์เลยทีเดียว ก็ถึงช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ยังได้ลุ้นแบบนี้ก็หวังว่าการชมฟุตบอลสนุกๆของแฟนบอลลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ และแม้ว่ามันจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ตาม แต่มันน่าจะเป็นฤดูกาลแห่งความประทับใจนะครับที่เราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยเห็นมานักต่อนักแล้ว และเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจนะครับอีกประมาณเดือนกว่าๆเราก็จะได้รู้แล้วครับว่าลิเวอร์พูลนะครับจะปิดฤดูกาลที่สุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์ด้วยความสวยงามมากน้อยแค่ไหน และเดี๋ยวมีรายละเอียดคืบหน้าอะไร ติดตามให้ดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ